สวัสดีค่ะ หนุ่ย EP 16 ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ หนุ่ยได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมทำบุญ ทอดกฐิน ที่วัดบ้านครัว ตำบลบ้านครัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี ไปกับคณะทัวร์ของคุณวีรพัฒน์ค่ะ ระหว่างทางผ่านก่อนที่จะไปถึงวัดบ้านครัวนะคะ ทางคณะทัวร์ก็ได้แวะวัดไม้รวก ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มาก เป็นวัดสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ อยู่ที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ช่วงริมแม่น้ำป่าสักค่ะ ทางคณะทัวร์แล้วก็หนุ่ยก็ได้เข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถ แล้วก็ได้กราบพระพุทธไสยญาติขอพรค่ะ หลังจากนั้นก็ได้แวะตลาดหม่อมเจ้า ลักษณะเป็นชุมชนเก่าแก่ สมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ อยู่ที่อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พวกเราเดินเยี่ยมชม แล้วก็ได้มาถ่ายรูปหมู่ หน้าร้านกาแฟโบราณค่ะ ได้เวลาทอดกฐินแล้วค่ะ คณะทัวร์ได้เดินทางไปที่วัดบ้านครัว อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี เพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ และร่วมขบวนแห่รอบพระอุโบสถค่ะ หลังจากทอดกฐินเสร็จแล้ว ได้แวะถ่ายรูปหมู่ร่วมกับกลุ่มทัวร์คุณวีรพัฒน์ที่สวนพฤกษศาสตร์ผู้แค ตำบลผู้แค อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรีค่ะ ทั้งนี้ได้นำบุญมาฝากทุกท่าน พร้อมกับเก็บความทรงจำและความสนุกสนาน กลับกทม.ด้วยความสวัสดิภาพค่ะ